เบิ่งนี่เด้อ
เดี๋ยวก่อน จอม เฮากลับมาเป็นคือเก่าได้บ่
เออ สูตั้งแต่แยกกันไปโรงเรียนอื่น การบ้านสูหลายบ่
นี่ เต็มกระเป๋าเฮาอยู่ การบ้านเฮาบ่ค่อยหลายดอก สี่ เฮาไปโรงเรียนสองมื้อ
ฮะ ซื้อหยัง
4 อาทิตย์ สองมื้อ อย่าหาทำเด้อ เท่
ว้าว การบ้านหลายแฮงเด้อจ้ะ
เอ้า ติ๊ก มึงสิอยู่เฮ็ดหยัง
ไปก่อนเลย เดี๋ยวเฮาตามไป
ไป ไป
จอม เป็นจั่งใด สบายดีอยู่บ่
ก็สบายดี ถามเฮ็ดหยังล่ะ
ก็ถามไปซั่นล่ะ อย่าลืมกัน อย่าเพิ่งไป มีหยังสิเว้านำ
อิหยังล่ะ
คิดฮอดตอนนั้นเนาะ
มีแค่นี้บ่ที่สิเว้า เฮาไปก่อนเด้อซั้น
เดี๋ยวก่อน จอม เฮากลับมาเป็นคือเก่าได้บ่
บ่เอาดอกติ๊ก เฮาเบื่อ เฮาบ่อยากเฮ็ดหยังซ้ำๆเดิมๆ เฮาอยากเป็นตัวของตัวเองแหม ติ๊ก มานี่ติล่ะ สิเฮ็ดหยังให้เบิ่ง
เอิ้นมาเฮ็ดหยัง
เบิ่งนี่เด้อ
เฮ็ดอิหยัง
ติ๊ก ลองประกอบมันเบิ่ง ถ้าโตประกอบมันได้ ความฮักของเฮาอาจสิกลับไปเป็นเหมือนเดิม ติ๊ก เลิกพยายามเถอะ ถึงประกอบมันได้มันก็กลับไปเป็นคือเก่าบ่ได้ดอก ก็คือความรักของเราหั้นล่ะ ถึงกลับไปมันก็บ่คือเก่า ก็คือความรักของเราหั้นล่ะ ถึงกลับไปมันก็บ่คือเก่า
แม่นอยู่จอม ประกอบจั่งใดมันก็บ่ได้คือเก่า แต่อย่างน้อยเราก็พยายามรักษามันไว้
พยายามเฮ็ดหยังล่ะ ในเมื่อมันบ่สามารถกลับมาเป็นคือเก่าได้
รู้อยู่ว่ามันบ่สามารถกลับมาเป็นคือเก่า แต่รู้บ่จอม ก็เพราะว่าเราพยายามรักษามันอยู่ฝ่ายเดียว ก็เพราะว่าเราพยายามรักษามันอยู่ฝ่ายเดียว
ก็ถ้าแม่นอยากให้มีภาคต่อนะครับ ก็กดไลก์กดแชร์กันหลายๆเด้อครับ สิได้รู้ว่ามักหรือบ่มัก
พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบปริญญา มีแต่รถไถ